กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆที่เราได้รับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องอาจารย์มาพบมาพ้อกับพวกเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม
มันบ่คือดอกนกนั่นนกมันหลายโพดอ่ะ
กลับมา
นก
ออกหมายต่อนกคือเก่านะครับผม
นี่ไปนี่ไปนี่หลายนี่
กับอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม มีแต่พูดกือดือกีดีทั้งนั้นเลย พอดีเอานกมาส่งให้คุณพ่อเพิ่นนำนะครับผม เพิ่นมาเห็นเมื่อวานนี่เพิ่นอยากได้เพิ่นว่า เลยเอานกฝึกใหม่เพิ่นนำครับตัวหนึ่ง
ไปเอาไปใส่เบิ่งไว้
เจ้าเพชรเอกนะครับผม
นั่นเอาไปถือกองไปเลยนะ
โอ้ยสิไปเบิ่งอยู่
เจ้าเพชรเอกเอา
เออถือกองไปน้ำนั่นใส่
เปิดไว้ก่อน เจ้าเพชรเอกนะครับผม
งามเนาะนกนกเขาเจ้าคืองามแต่ว่า
เอกลูกบก
เพชรเอกเพชรเอก
น้ำกินไทยละน้ำบาดนี่ โอ้นี่บ่เขาน้ำอยู่นี่บ่
เจ้าเพชรเอก
นั่นนั่นตัวมัน
ส่วนผมก็เอาเจ้า
นกอันนี้มันเอาใส่ซ่านมันบ่ได้ใส่
ฝ่าประธานมานะครับ
สูบแต่ว่ามันผลมันงาม
นี่ครับ
เอาไว้นี่ตลอด
บ่มันเป็นซ่านของมัน
ให้นกเฉลยไปว่านตัวหนึ่ง
ซ่านคืออันนี้
ติดใจเลยอยากได้นกต่อว่ะนี่พี่บอกคนนะ <laughs> เสี้ยน เสี้ยนเก่านะครับเสี้ยนพะเนียด เพิ่นจะเบิ่งตัวอย่างนำวิธีต่อวิธีหยังเพิ่นว่าวิธีปักบ่วงปักคืน นี่แหละก็มาอยู่เถียงเพิ่นพอดีมีนกตัวหนึ่งขันอยู่ข้างหลังนะครับจะไปใส่เอามันสิคือบ่ไปไปลุ้นนำกันเลยนะครับผม สิมานถึงประมาณ
ไปถือ
ครับผม ใส่เจ้าฟ้าประธานมานี้นะครับผม ส่วนหอยจานใส่ครับจานสมแบะอยู่พุ่นนะครับส่วนนกฝึกตัวน้ำคุณพ่อนี่ เดี๋ยวจะพาเพิ่นไปใส่อยู่พุ่นนะครับ เอา ลุ้นกันนะครับผมไม้แหลก สิมันหรือบ่มัน จัดไปครับผม ฟ้าประธานจัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวชมตัวเฉลยนะครับผม เสียงกลางไปใหญ่นะครับ เต็มคอครับผม ขึ้นมันสายเสื่องเขาจัดให้นะครับ เอานกหลังตาบพอ นกลุดมาบ่ หลังมันเป็นตับๆไหม
ดีแท้
ตรงที่ละ
มันบ่ตาบแล้ว
มันเป็นอย่าง
ตัวนี้เฮ็ดมันบ่หันเด้อ
โมเมน
แม่น
มันเป็นตะเกา
อืม
ครับผม ตอนแรก ตอนแรกไปลงนมย่านนะครับผม นมย่านบสูนกนะครับ ไล่ออกนะครับ ถึงนกปลาอัดเอานะครับ อาจารย์สมแบะทนพิษบาดแผลไว้ไล่นกออกนะครับ ห้องตายไปบ้าอยู่พุ่นนะครับ เจอฝ่าประท่านโพ้นหลวงเลยนะครับผม โอ้ยลักแหลกแหกมันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกนะครับผม เฉลยตัวนี้ก็จะว่าให้คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงนะครับ เสียงกลางไปไงนะครับผม เสียงกลางขึ้น แมน เดี๋ยวเก็บนกนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันไม้ต่อไปเลยนะครับ เฉลยเจ้าฟ้าประธานเมื่อกี้นะครับผม
แต่ว่าได้บ่งามคือหวานเนาะ หวานได้
มันเป็นหลังตับๆเลย
ได้ไง ใส่ ครับตัวนกตัวแม่อัดมา
บ่มันต้องเป็นเป็นแผลเป็นไหม
ถือยิงเอาถือดัง
อืมไม่แพงยิ่งครับ
ถือด่างดุดไปจาก
ไม่ค่อยถือดัง
ให้คุณพ่อเพิ่นเอาไปขังเลี้ยงนะครับ สำหรับเฉลยตัวนี้ เสียงกลางขึ้นนะครับ
บ่ภูมิใจดอกมูไรให้เว้ย
ว่าเสีย สม สมแบใจเสาะนะครับ ถึงนกป่าตีเอาเต้นกลางจ้างมาจากในป่าเป็นไรนกโอ
ยอมยอมครับแล่นไล่ปันหมาครับผม
้
มาแดนเตี้ยบ่อยากหูเน่า
อยู่ว่าได้ครับมาแล่นนี่ขึ้นแต่หลังเลย
ดึงเสียไว้ก็ยังสิออกด้วย
ยาจะยาไปได้กับบ่ยาบ่
บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถึงแล้วถึงแล้วถึงตายเลยลูก
เออ ตึกตีนี่
คือหลังแล้ว
ตึกสโลหลังสามสี่ดอกแล่นกากจากกากจากเลยเจ้าของคน
เครื่องมันลงอีกรอบสองหามเลย
เออเอออยู่ตัวคนไหนมันดึง
ฝ่าประธานพ้นหลวงเลยวันนี้
อันนี้เจ้าอ่านยังไงมันแน่นวะ
เอา เดี๋ยวจะออกไปอีกไม้ต่อไปแล้วนะครับผมไม้แหลกกับไม้แล้วนะครับ
พูดไว้มันดึง มันขันมันดีดึง
เดี๋ยวจะไปตามสามกุ๊กนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์เซียนพเนียดเพิ่นจะพาไปนะครับผม สามกุ๊กจัดไป
คู่ดอก
คงไปงงมากกับกลับมาหอดเถียงคุณพ่อเพิ่นคือเก่านะครับผม
นั่นนะโตนี่แหละ
รักมหาอาจารย์ไส้จัดนะครับผมเจ้าเลี้ยวหน่อยเพิ่นนะครับ จัดเฉลยเสียงเล็กจี๊ดจี๊ด ตัวนี้หน่อยนี่ นี่ก็โปรตีนน้อยหนึ่ง นกป่วยป่ะเว้ย เขาจะมาพักกินเขากินน้ำซะก่อนนะครับ ก็มาส่งคุณพ่อเพิ่นนำ บ้านเขาก็จะเดินทางไป เขาไม้อีก กินเขาแล้วพุ่นละ จึงมาหลุนเมืองน้ำกันนะครับ
ติดเขาเด้อผู้ใหญ่
เดี๋ยวหาแดงพระเขา มีปิ่งไก่อยู่ปิ่งหนึ่ง
ใช่ล่ะการเรียน บ่กูเขา
มันตกรู้เลย
กินเขาร่วมกันนะครับ
บ่ได้หนีบ่
คุณ
บ่ หมู่เขาหนีแล้วแหละแต่ไป
มีหอดต้มไก่นะครับโอ้ดีแห้งได้กินหอดต้มไก่นะครับ
บ่หนี บ่ได้หนีไปไสว่าสิไปเนาะอีตนลูกหลาน
แซ่บๆต้มไก่ย่างไก่ นี่นกขันอยู่ไปเฮ็ดมันทำไม
เออเฮ็ดอีก
นั่นเดินมองเขาเลี้ยงควายนะพออยู่หันยังมือสาวไปใส่ได้รถนี่หัน
มันมีริวบ่มึงริวสิ
โอเคครับเดี๋ยวกินเขาแล้วก็จะ
พ่อหนีไปใส่นี่เลย
ออกไปหากำขาต่อนะครับผม ส่งมอบนกนะครับผม เจ้าเพชรเอก
เป็นเอกลูกบก
ต้องเอาลงขี้ดินก่อน
จบ
เสียไปที่หลักหนึ่ง
ย่านบ่
บ่แคะปานใดดอก
สิออกยากออกซ่าแท้เด้
แต่ว่าลายนี่ลายคือจั่งนกไอ้นกป่า
อืม
ไป เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดให้เราทวงจั่งใด
บ่มีแนวทวง
ใส่ไว้ทางนอกนะมัน แทงไว้กับอันผ้านี่ก็ได้แทงให้มันสอดผ้าทางนอก
มันบ่ของดอกเพราะว่าคอนบ่ได้สูง
บ่แม่น
ถ้าค้อนสูงถ้ามันหลอดนี่มันของ
หมอนี่แทงแทงไว้กับผ้าทางนอกนี่
มันหลอดดอกมันมันหลอดบ่ได้ดอก
แทงไว้ผ้า แทงไว้กับผ้าที่หลังไว้ทางซื่อๆเออ
บ่ว่าจะให้มันย้อนน่ะนะเดี๋ยวนี้เบิ่งเบิ่ง
ย้อนก็เอา แหวนเนาะมาห้อง
มีแหวนอยู่บ่เอาแหวนมาใส่
อืม
แว่นแบบไหน
แหวนรถ
แหวนรถ
อันนั้นนั่นก็ได้อันนั้น
อืม แหวน
น็อตน็อตมันที่ใหญ่ตัวเมียน่ะ
น็อตตัวเมีย
เอาห้องตัวไหน
เอาใส่เสียกนี่ให้มันย้อนลงให้มันตึงนะ
ใส่เชือกให้มันหย่อนลงให้มันตึงบ่ให้มันไปพันกันในนั้นนะ
มวย
โอ
มันสิพันขามัน
้
แบบเราใส่ไว้ในนี่ซื่อๆ
มายกยกขึ้นบ่ยายเนี่ย ยกขึ้น ให้มัน บ่ยกขึ้นเลยแล้วข้อยสิเอาหนักหนึ่งย้อนลงนะ
มันก็หนักโพด
นักโหดบ่
บ่นี่ให้ให้ให้เราเบิ่งนี่มันสิย้อนลงลงนี่นะเอายกขึ้นเบิ่งนี่มันสิย้อนอยู่จังซี่นะ
อืม
บ่หนักนะมันตรวจ
ให้มันอยู่จั่งซี้แต่ตัวนี้มันหนักโพด
มันตรวจได้อยู่
เนาะ
เออเออ
บ่หนักดอก
บ่หนักดอก
ได้อยู่ดอก
อ้าวไว้จั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวขอเฮ็ดใหม่ดอกมาแนวแนวแนวหางมันนั่น เราสิดู
เอาไหมรับไหมรับตังค์
รับเลยเจ้ารับเลย
ของมันมา
<laughs> เฮงๆเรื่อยๆ
รวย
โอเคนะครับผม ส่งเราคุณพ่อมาเช็ดไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเดินทางเขาไม้ตัวเลยนะครับ คุณพ่อไม่ได้ไปนำดอก ถ้าเอาไว้จักเบิ้งเด้อพ่อมืออื่น ถ้ามืออื่นมือเฮือมันเล่นดีอยู่ในกรงนี่ก็เอาไปต่อได้เลย เบิ่งอาการมันนำนะ
เบิ่งอาการมันสิมันเปลี่ยนหม้องนอนน่ะนะมันสิ
อืม นกเปลี่ยนคอนนอนเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนไม้มันก็บ่ทันลึงนะ
เอาไว้ทางใต้ก็ได้
โอเคนะครับผมไปไปพอกันจะไม้เลยนะครับผม ครับผมก็เดินทางมาหอดไม้แล้วนะครับ เอา ใส่เจ้าฟ้าประธานไว้นี้นะครับนี่ มันเป็นแปลนนี้นะครับบริตั้งกล้องนะครับผม นี่แหละต้นเทียม ส่วนอาจารย์ใส่กับอาจารย์สมแบกอยู่ฟังข้างๆกันนี้นะครับ เอา จังมาหลุดน้ำกันนะครับผม มีนกมามาแล้วนะครับผม แต่ยังท่านได้เขา ต้นเทียมนะครับ อยู่ประมาณหาสิบเมตรนะครับ ฝ่าพระท่านดึงขนาดเลย โอ้ เสียงกลางขึ้นนะครับผมมีขลุ่มพร้อมนะครับ มีขัดมีนุนนะครับผม นกปลาตัวนี้นะครับ เอาเบิ้งมันจะมารวมบ่ครับ ครับผม เก็บนกนะครับผม มันมาบ่หอดนะครับผมนี่ มันขามมาตะฟังทั้งผุนมาอยู่ต้นดูนี่นะครับ มา มาคู่คู่คู่ใส่กันนกแม่วินคำนกกลเสื่องกันแล้วก็บินกลับขึ้นไปก็โอ้ย เสียงใหญ่มีขลุ่มนะครับมีขัดมีนมถมนกตัวนี้ ส่วนทั้งหุ่นได้ยินข่าวว่า นมย่านถือตีนะครับผม ออกนกนะครับผมนมย่านออกนกแล้วนะครับ ถึกตีสองหลักนะครับ ห้องอุกอุกก็สันนมย่านทกขาทนทวนอาจารย์ท่านว่าเดี๋ยว แต่มาสอบถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งนะครับมันเป็นแนวอะไรนะครับ ไป มาแล้วนะครับผม ทีมงานสายเหี่ยวย่างมากันสามคนนะครับ เหี่ยวอยู่สองนะครับ กำไรกับนมย่านยังสะกดคำว่าหนึ่งวันเจอนะครับผม
เขาเอานกมาซ้อมซื่อ
คำว่าหมานมาท่านพ่ออยู่
บัดนี้
เป็นจะได้ครับนมย่านเดี๋ยวให้สัมผัสออกนกว่าหันอาจารย์ไส้ว่านมย่านออกนกแม่นอีหรือเปล่าครับ
บ่มีครับ นกปลามันใจครับ ตีแล้วหนีครับโอ้ยบ่ฟาน
ตีละแล่นมาครับ
บ้านนี้ สิปักบ่วงทางหลังดอกมันนี่ลงมาได้เขาแม่นแต่ทางหลัง
มันสอนทั้งหนาว
อ่อนดอยเนาะ
มีสอนทั้งหนาว
ก่อนนี้เขาทั้งนา
สอนทั้งหนาว
โอ้ย
นมย่านถือตีพี่มาหนีสองลักแล้วนะครับ
นกปลาบ่ใจครับ
โอ้เบิ่งบรรยากาศนะครับครึมฟ้าครึมฝนนะครับ
หมาหมองหมานอน
แต่นกป่ากับพ่อมีเสียงขันอยู่นะครับ
โอ้ยไก่ยังสิไปเบิ่งนี่
ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันไม้ต่อไปนะครับผม พานมย่านไปหา สะกดคำว่าหมานมาท่านจบอยู่นมย่าน
ไปหมองนกตีนกปลาตีเก่งๆก่อนนตี
เออ
มึงไหนตีบอก
ไปหาเอานมย่านไปเป็นน่วมให้เขาก่อนนะครับมื้อนี้
น้ำยานดึงลงเบิดละแต่ว่าติดบ่ติดบ่ฮู้
จัดไป
ว่าใดบ่ได้
ถึงอีกหมายแล้วนะครับ สมแบะสายน่วมไป นกน่วมย่างออกนะนกน่วม ดูเรื่องเดี๋ยวนกมันใช้น้ำกล
สิฟักขึ้นทางหลังบัดนี้ มันเป็นสิลาย
<laughs> เอาแมงออกมาหลุดนะ
ต่อปักบ่คือนกตูมบ่เว้ย อ้อมตัวนกไว้เลยบ่จังบ่
นำทีมโดยอาจารย์ส้มแบ้นกนวมนะครับผม เป็นตะน่วมให้เขาเว้ยช่องรักเลย
มาตัวใดล่วงตัวนั้นล่ะครับ
แต่ว่าหากบ่ได้ตัวนั้น
แต่ว่าบ่ได้
มันไม่ใช่วันของเราบ่
โอ้ยลงถึงทางอยู่แต่ว่ามันลงมันบ่ถึงบ่วง มันก็ย่างใส่นกเลยบัดนี้
ไปใช้เลี้ยงมันก็แท้
มันยังใส่นกกันหมูให้เขาตีเลยบ่
บอมสู้อยู่
ใช้เลี้ยงใช้เลี้ยงมันก็แท้มันมาแท้
มันสู้ได้นกฟานจังดี
นกที่โหด เอ้ายังหลุนเมืองน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวหาหม่องใส่นกแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผม ใส่จะฝ่าประท่านเซตไปที่เรียบร้อยนะครับ นมยานอยู่นี้นะครับผม ส่วนจะริวหน่อยอยู่นี้รักนี่ ระหว่างฝ่าประท่านกับนมยานมีเดิมพันนะครับผมเอ็มลอยขวดหนึ่งนะครับ ปะทะกันนะครับนี่ต้นเทียมต้นเดียวกันนี่นะครับ รู้เรื่องเลยนะครับรักนี่ เอาเบิ้ง ไผจะไปซิดเอ็มลอย นมย่านกับนมย่านเถอะวะ นมย่านเตเสนกน่วมนะครับผุนนกน่วมอยู่หันนะครับ ไปเดี๋ยวหาหมองลบนะครับผมส่วนเจ้ากำไรก็อยู่นี่นะครับอยู่ตรงขางทางนี้ เดี๋ยวหาหมองลบนะครับผม จะบ่ได้ตั้งกล้องนะครับ แบตจะเบิดตังบ่ได้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวหาหม่องลบก่อนนะครับ ผลสรุปไม้นี่เสมอกันนะครับผม เนื่องจาก แห้วหมดทุกตัวนะครับ ก็เกินละฮะนะ มันก็เกินละฮะนะ ใส่ไป สี่สิบนาทีวิ่งนกมาหาพระโตนะครับ เงืดไหล มีสนุกต่อดึกกันอยู่จากกากอยู่ มีนกมาอยู่ปะ บ่มีพระโตดีนะครับ แบบเหมาะเลยมองใส่ก็ได้ เบิ่งนะครับ พุ่น เดี๋ยวจะใหญ่ไม้นะครับ จะกลับเลยอยู่บ่นี่เฮ้ยใส่อีกอยู่บ่ ฮะ เอาอีกจักลักอยู่บ่เฮ้ยสิเมื่อเลย บ่ไปสัน อีกจักลักสันพอได้วัดกันอีกเนี่ย ไปพอกันไม้ต่อไปเลยนะครับผม มีนกเขารวมอยู่ทึ่งนกของอาจารย์ทรายนะครับผม นี่นะครับ นกลอยซึ่งต้นนี้นะครับ นกอาจารย์ทรายอยู่นี่นะครับ เอาเบิ้ง หลวงบ่ หลุนกันนะครับผม ส่งเป็นตะหลวงอยู่เลยล่ะ ลงแล้วนะครับผมลงแล้วลงแล้ว ลงนกจานทรายนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวหน่อยนะครับผม โอ้ย ได้แซมมาเนาะจานทรายมาเนี่ย ถือว่าถือบ่ถือ มันเลี้ยวไปเห็นนะครับมันบังต้นหญ้านะครับ ตีกันแล้ว เน็บกันแล้ว โอ้เสียงห้องขักนกป่าแต่เสียงหน่อยๆเรียบร้อย รุดบ่ พี่บอกด้วยว่ารุดรุด โอ้บินแบบขัก รุดเฉย เอ้า หลุดลงไหมนะครับผมมันหลุด งึดไหล นี่นกป่ามาเขารวมเจ้าฟ้าประธานนะครับผม นกป่าที่ถึงหัวผมตอนนี้ครับ ฟ้าประธานโพ้นคู่ไปดอกหนึ่งหัน เอาเบิ้งจะหลวงบ่ บ่ลงนะครับผม ของจานใส่ก็ติดหลุด มันใช้มันติดนิ้วติดยัง จะฝ่าประท่านนะครับผม นี่นะครับ นกปลามาเถียงอยู่ถึงนี่ เถียงไปเถียงมาขันหย่อนปกปกโอ้ย คือเกินแล้วนะ โอ้ โผนคู่ไปสี่หาดอกครับลักนี่ โอ้ลักจนถอนขึ้นตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม มาสัมผัสเบิ่งนะครับ ลุดไปได้จังได
จานทองจานดูดได้เลยจานจาน โอ
อืม้
ย
อืม ติดหลุดนะครับผม
โอ้มันสิลงกี่เด้นี่มันลงมาหย่อนๆนี่
ม้ามาพากัน
อืม
กระทันโดน
นี่ยังวัดแถวหน้านี่มาเช็ดติด
อืม
ไปพุ่นเนี่ยล่ะเบิดมันแล้วบ่
ว่าสบาทเนี่ย
สัมผัสนะครับ มีความรู้สึกจะได้ครับมือนี้เหี่ยวครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
กำกำหัว มันมันมันเสียเสียมเสียศักดิ์ศรีเนี่ยอยู่ไหน
เออ มันเป็นอะไรครับ
ฮะ ต่อให้หมูน้ำเอาผู้เดียวเดี๋ยวหมูสิบ่มาน้ำเลยครับ
โอ้จังสันบ่ครับ
แม่น
พ่อมันกันกับไอ้อมตะคุ้งเนาะครับเนาะ นุ่มย่านพ่อพ่อมันกันบ่ครับก็อมตะคุ้งครับ
โอ้ยบ่คือกันต่างกันเลย ต่างกันแห้ง
เอาเอามาจ้าคู่กัน
อมตะบ่ได้เครื่อง
เอามาจ้าคู่กันเจาะ
ไฟเดี๋ยวไปพอกันที่รถนะครับผม อาจารย์ใส่เก็บนกแล้วนะครับ ก็มาสรุปผลนะครับผม เบิดมือสองแต้มนะครับ เจ้าดิวหน่อยแต้มหนึ่งนะครับผม
อยู่แถวนี้ล่ะ
เจ้าฟ้าประท่านแต้มหนึ่งนะครับผม เจ้านมย่านเหี่ยวหนึ่งนะครับผมเจ้ากำไรก็เหี่ยวอีกหนึ่งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะทุนท่านกำไรวะ <laughs> ว่าเด็กว่าเด็กกำไรวันนี้เดี๋ยวจะทุน
เริ่มมาติบหนวดมานำ
บ่มีหอนกลงหาโอ้มีอยู่
ว่าได้ซีหนวดวะ แล้วก็ฝากพี่น้อง กดติดตามให้พวกเขาสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินน้ำในเด้อครับผม
ว่าเสียงอีหยังทีแรกมันก็บินมาเลย
สำหรับคืนมันหมานชุดสิบห้าลักเขาก็ยังมีแบ่งนะครับผมบ่ว่าจะเป็นเชือกผูกขานกนะครับหรือว่าจะเป็นพะเนียดก็มีนะครับ
แต่บอกโดนหนึง เรียกจะยาง
ช่องนกดินแต่ว่าขายพะเนียดนะครับ เป็นพะเนียดค้อนบนนะครับผม หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับผมใครอยากได้ก็สั่งจองกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับ
เอ้ย กำลังว่าสิพี่
เกือบได้แซมอาจารย์ใช่
เออถึงการหนัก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 มึงตายเลยเปิดผ้าออก
เอาละครับเดี๋ยวก็
ขึ้นมา
คือเก่านะครับผม
ขึ้นเลย
กับบุญยังหลายนะครับเราจะทิมถ่ายกันไปโดยคลิปของเจ้าฟ้าประท่านแหละครับ โผนหลวงนะครับผม สมแบะ
ห้องแห้ง
สมแบะขอเสียงแน่สมแบะ
แมว
จะพออมตะอยู่บ่
ต่อให้ต่อให้อมตะบ่มีนกลงเลยอมตะ นี่ยังถึกตีสองลักเลยเนี่ยสองล้านได้เนี่ยแต่บ่ได้แต้มครับ
บ่สม บ่ อมตะบ่สมราคาเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นนะครับ
<laughs> มุ้ยนกลงหาว่าตัวผมวัน
บ่สู่น้ำยานบ่ได้น้ำยานถือตีสองลักเลยครับไล่ไล่นี้ลักหนึ่งครับ
จะพออยู่อมตะ
จะพ่ออยู่อมตะ
มาว่าสิพ่ออยู่แต่ว่าเพิ่นย่านมาจักเลยบ่หันมามื้อนี้
เนาะ หัวนมย่านที่มาบ่จัก
แม่น
เอ้ยเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเจอกันใหม่นะครับกับอมตะคุ้งนะครับผม โอเคละครับผมพี่น้องสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็จะขอลาพี่ลาน้องนะครับผมไปณโอกาสนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสุขุทุกคนนะครับ
ครับ
ไปชมคลิปของเจ้าฟ้าประธานกันเลยนะครับผมจุดจวด
เงี้ยว เงี้ยว
นกผมมาเก่งหรอกครับแต่นกผมมันหมานครับ เอาเลี้ยงเอาเรื่อยๆเขานกผม เลี้ยงดีเลย ดินไปตกใส่ละ เรียบร้อยครับ ฟ้าประธานจัดให้นะครับผม ดินบุบบุบดินบุบบุบ ว่าแล้วจะเก่ง เจอฟ้าประธานไม่จะได้